ถ้ากูเริ่มมันจะหาว่ากูแรดไหมอ่ะถ้ากูทำมันจะมองว่ากูไม่ให้เกียรติมันไหมแล้วถ้าอ่อยจะโดนหาว่าง่ายไหมอ่ะ แต่อืมแต่ที่ผ่านมาก็อยากอ่อยแค่มันคนเดียวนะถึงจะอยากแต่ก็อยากถนอมมันดีๆไม่อยากให้มันมองว่าเหมือนกับคนอื่นที่ใครอยากนอนด้วย อยากทํา <Yeah>, <Calm away. S 1> ว่า ah. เียกูว่ากูจะกลับไปนอนห้องอะ่ะกูไปก่อนนะฝันดี หรือว่ากูไม่เด็ดพอวะอดทนไว้เฟียสมึงอย่าทำให้เลโอคิดว่ามึงอยากอยู่ตลอดดีไว้เฟียส